ກາບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງລູກນ້ຳສາວພູໄທ. ມື້ນີ້ລູກນ້ຳກໍມາເກີເປັດເກີໄກ່ເນາະ ເປັນຕອນຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ບັນຍາກາດເຢັນທຸກຄົນ ໜາວ ລົມພັດວີວີຢູ່. ເກີໄກ່ກ່ອນ ໄກ່ເຍີະເຂົ້າແລ້ວ. ເຮົາກໍເອົາຫ້ຳໃສ່ກະຊາມເນາະ ເຮົາກໍມາເກີໄກ່ກ່ອນ. ເປັດໄກ່ຫິວລະ ເປັດໄກ່ກໍມາແລ້ວ ກູ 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 ເຮີ ກູ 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 ເຮີ ຢ່າພາໄດ ເທາະນ້ຳຖິ້ມກ່ອນ. ປີກ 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 ເຮີ ກູ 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 ເຮີ ເຊະ ເຊະ ບໍ່ແມ່ນຂອງໝານະ ຂອງໄກ່. ປີກ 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 ເຮີ ເປັດມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ມັນມີເປັດຈັກໂຕກໍ ມີເປັດ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ໂຕ ແປດ ເກົ້າ 10 ໂຕ ເປັດມີ 10 ໂຕທຸກຄົນ ມັນກຳລັງຍິງ ແລ້ວກໍແມ່ມັນຟັກ ເປັດໄກ່ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ສະໄໝກ່ອນໆນະຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍລ້ຽງມັນທຸກຄົນ ມີແຕ່ອີ່ພໍ່ອັນນັ້ນ ອີ່ພໍ່ຈັບຂາຍ <laughs> ມັນເຫົ່າເຫີນດຸໂພດລະຈັບຂາຍ. ຢ່າມາກິນ ບໍ່ແມ່ນຂອງອັນນັ້ນ. ເກີເປັດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປໜຶ້ງເຂົ້ານະທຸກຄົນເນາະ ຄ່ຳລະ. ແຂ້ງຂາກະແຕະທຸກຄົນ <laughs> ຮອດໜ້າໜາວແລ້ວເນາະ. ນັ່ງເປັດໄກ່ກັນ. ປີກ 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 ມັນບໍ່ກ້າເຮົາໝູ່ເລີຍໂຕນີ້. ມາແມ່ ປີກ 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 ປີກ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 ໂຕເນາະ ໂຕນັ້ນບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ. ປີກ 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 ເຮີ ຫາຍກັນບໍ່ນຳຊິ. ມາຮ່ອນຟືນນະທຸກຄົນເນາະ ມາສີນຟືນເນາະ. ມາສີນຟືນເຮົາເຫັນນີ້ເນາະ ເຮົາຄາເຊາະ ນີ້ປະມານຄາເຊາະ ໄວ້ດັງ ເພາະວ່າເຮົາດັງເຕົາເນາະ ເຮົາດັງເຕົາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ຖ່ານເນາະ ເຮົາກໍຫາໄມ້ຟືນອັນນັ້ນເອງ.
ມາສີນທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄມ້ດອກພັດອັນນັ້ນຍາກຢູ່ນະທຸກຄົນ. ປະມານນີ້ ຍາວກວ່ານີ້ກໍໄດ້. ຍາວກວ່ານີ້ ອັນນີ້ສັ້ນໂພດ. ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ເອົ້າ ໄມ້ຕົວນີ້ຊິຫຍາບໆນະເນາະ. ເອົາໄມ້ຕົວນີ້ນຳ. ອັນນີ້ຈະເປັນໄມ້ຕິວ ໄມ້ຕິວທີ່ດັງຄັກເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ໃຫ້ນ້ອງຊິຢ່ອນຫົດ ນີ້ທຸກຄົນ. ມີແຕ່ເຫຼັກຕະປູເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ໄມ້ຕິ ເອີຍ ໄມ້ຕິວ ໄມ້ຕິວມັນຊິມີອັນໜາມໆແຫຼມໆເນາະ. ພໍດັງເຮົາກໍໄປນະທຸກຄົນ.
นี่เราก็อยู่ในสวนผักเนาะ เราก็มาเอาผักเมือเสิร์ฟแกงเขียดน้อยนะทุกคน อ้อมเขียดน้อย อ้อมเขียดน้อย อีแม่ลาวอยากกินเขียดน้อยเนาะมื้อนี้ หญิงแม่ให้ทำอ่อมเขียดน้อยเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดมื้อเช้านี่ เราก็มาเอาผักเลย เอาดอกผักโบมาอ่อมซะนะทุกคน คืองามแฮงไอ้ดอกผักโบนะ นี่ อยู่ฝั่งไทยเขาฮ้องพุ้นเลยพี่ๆ อันนี้นะ เขาฮ้องดอกพุ้นเลยนี่นะ อยู่ฝั่งลาวนะ เขาฮ้องดอกผักโบ ที่มันเป็นดอกขึ้นมานะพี่ๆ เอ้ย ซอยเอาเบอร์มันเนาะ เอามาเสิร์ฟ จะได้อร่อยอร่อย ไปหามะเขือทุกคน เดี๋ยวน้องสิไปหามะเขือ เอามะเขือมาใส่ เบิ่งนะทุกคน ลมจักแฮงบ่แฮงเนาะ อึ๊บ เหยียบ <laughs> เหยียบผักอีแม่ เหยียบผักโบ อีกจักหน่อยนะทุกคนเนาะ ผักโบก็บ่ได้ซอยมันเนาะ แม่เบิ่งมันก็หลายนะ ก็พูดกระโพน อันนี้ก็คือสวนของเราเนาะทุกคน เราไปหามะเขือกัน ไปไล่ล่าหามะเขือ หามะเขือมาใส่ มะอึในกล่องกระโพนอยู่ หน่วยกำลังแบบอันนั้นนะทุกคน หลายแฮงนะ มันเป็นเนาะ ลอย ไปละ ยันนะทุกคนเนาะ เอาไปหาต้นมะเขือเขาก่อน มีมะอีบ่เด้ มะเขือเนาะ มะเขือเริ่มกำลังเป็นดอกแล้วทุกคนเนาะ มะสาลี่เด้อ มะสาลี่หลายค่ะ มะเพ็ดก็เป็นนะ มะขิดน้อยหน่อย มะกกน้อยๆ นี่ก็เป็นมะขิดเฮาก็เนาะ ทำมาหาตามล่าหามะเขือกัน มะเขือบ่ นี่ทุกคน ฮอดน้ำยางมะเขือ ว้าว ทุกคน มะเขือนะ นี่ทุกคน งามแฮงอีหลี มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งก่อน หามะเขือไปอ่อมเสิร์ฟอัน อ่อมเขียดนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน ปกติมันสิมาเยอะ ลูกน้ำเอาไปหลายรอบแล้วเนาะ นี่ทุกคน มานี่ก็ได้ เอาสูตรจากมาหนึ่งเนาะ เอาสลาย โหดมันขึ้นนะ โหดมาใส่หม้อนึงมันขึ้นนะ อันนี้ก็เขาอุ่นเขาเย็นเนาะ เอาเลย
ไม่เห็นเลยนะ
เลยค่ะ
อ่านเข้า
อย่ามัน
เป็นแม่หมอ
เรายังออกกันลูก
มันมีเป็นแม่หมอ
เอานี่มานี่
มันมีเป็นแม่หมอ
เข้ามา
มือนะคะ อันนี้เข้ากับเข้าเต็มประตูนี่เข้าแต่มือ
เบิ่งเนี่ยอันมอนอันนั้นเขาด้วยซะ มามีเขานะ
บวน บวน
มาโจกซื้อสองตีบนะทุกคน เพิ่มมาผูกบ่ ผูกไปเสื้อมา ว้ามันแก้วเพื่ออยู่นี่นะ เอาน้ำมาร้อยไปเอาโคตรมา อาจารย์ก็ได้ เราบ้านได้กินข้าวเว้นเนาะบ้านได้กินข้าวตอนเที่ยงนะทุกคน กินตอนตะก้าแล้วนึ่งข้าวแล้วเอามันแก้วอันเสื้อโหดเราเคยกินมาละ
มันเพิ่มมันซื้อ
แซ่บเลยมันแก้วนะ
เข้ามันซื้อ
อร่อยอร่อย แล้วนะทุกคนนะ เราก็มาล้างผักนะทุกคน ล้างอันนี้ก่อน ผักนะทุกคนนะ ผักไว้ซื้อแกงอ่อมเขตทุกคน เออ อ่อมใส่มะเขือนำนะทุกคน เราอาบน้ำแล้วลูก ข้าวอิ่มไปอาบเด้อ นี่ทุกคนเขตซื้อมา20,000 กีบทุกคน เฮ้ยหง25นะมันเป็น20เขียดน้อยอ่อมเขียดน้อยกินนะทุกคนมาเลยนะ เมนูอ่อมเขียดน้อยแกงเขียดเนาะ ไปละ นี่ทุกคน ล้างน้ำก่อน ซื้อมาแต่มื้อเช้านี่เนาะมื้อเช้าเป็นมื้อวันตลาด
เดี๋ยวรถไม่บอกไว้หรือเปล่า
<coughs> รถในอันหานะเด้เสียรถก็ได้
เดี๋ยวรถนี่นะ บ่เห็นนะ
จากแรกเพื่อเอาไว้ถามนะไม่ได้เอาไปออกไปเด้ เราก็ล้างสีหลายๆน้ำนั่นนะทุกคน นี่จะคิดดินทางลมนะ เอาสิเกะเสื้อหวายนะทุกคนเนาะ หวายด้วยเลย พวกซื้อไปแล้วบ้าง น้ำนี่นะ นี่มันดอง เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ล้างอีกจัก น้ำหนึ่งนะทุกคนเอาอีกล้างน้ำนึงแล้วก็จะเอาอีกน้ำหนึ่ง เดี๋ยวมันฮัด ນາ ແກງອ້ອມຂຽດແລ້ວ ເອື້ອຍຊິໄປເອົາຄຣີມນະລະ. ຖາມເອື້ອຍໄດ້ຮອດແລ້ວບໍ່? ເອື້ອຍໄປເອົາມື້ເງິນນະບໍ່? ເອີ ເອື້ອຍໄປມື້ເງິນ. ຖາມມື້ເງິນນະວ່າບໍ່ທັນໄດ້ຮອດວ່າ. ໄປເອົາຕອນທ່ຽງບໍ່? ລ້າງອີ່ນ້ຳສຸດທ້າຍເນາະ. ມັນຊິບໍ່ດອງໄປບໍ່ດອກ. ຕອນຄ່ຳໆມາພັດບໍ່ຄ່ອຍລົມນະທຸກຄົນເອີຍ. ຕອນຄ່ຳໆມານະບໍ່ໄດ້ລົມປານໃດ ມີແຕ່ອັນນີ້ນະ ຕອນເຊົ້ານະເຢັນໆ ຕອນທ່ຽງ ຫຼືວ່າຕອນອັນນັ້ນເນາະ ອາກາດຊິລົມ ລົມແຮງໆ. ຕົກມາຕອນຄ່ຳແລ້ວບໍ່ມີລົມເລີຍທຸກຄົນ ຄືຊິບໍ່ໜາວນີ້ແຫຼະ. ໝໍ້ຟົດ ເອົາຂຽດລົງເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍມາຕຳເຂົ້າເບືອກ່ອນ. ໜ້າກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນທຸກຄົນ ໜ້າກໍບໍ່ທັນທາເລີຍ ແຕ່ສະຕິກ. <laughs> ເຮີ້ຍ ໜ້າໜາວແຮງນະຄຸນເນາະ ໜ້າກະແຕະ ໜ້າກະແຕກ ດັງກະແຕກ. ໝໍ້ຟົດແລ້ວທຸກຄົນ ເອົາຂຽດລົງກ່ອນ. ຫຼາຍເຕີບເວລາ 25,000 ນະນະ ຫຼາຍກໍງົດກ່ອນ. ອັນນັ້ນເຮົາໄປຊະ.
ເອົາມະເຂືອລົງກ່ອນທຸກຄົນ. ມາເຊ ເຊ ເຊ. ເອົາບັກເຂືອລົງກ່ອນ. ເຊ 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 ເຊ. ຄືນ້ຳມັນໜ້ອຍ ນ້ຳມັນໜ້ອຍ. ເອົາ ວ່າຈະເອົານ້ຳໃສ່ໜ້ອຍ. ເຊ ເຊ. ເອົາມະເຂືອລົງເນາະທຸກຄົນ ເຂືອລົງໄປອັນນັ້ນກ່ອນ. ໝໍ້ຟົດ ຊິເອົາອັນນີ້ລົງແລ້ວບັດນີ້ ເອົາຫວາຍລົງແລ້ວກໍຊິແກງເລີຍບັດນີ້. ນີ້ຊິກັນ. ໝໍ້ເລີ່ມຟົດອີກແລ້ວທຸກຄົນ. ໝໍ້ເລີ່ມຟົດແລ້ວ. ໝໍ້ຟົດແລ້ວເຮົາກໍລອຍເອົາຝາໝໍ້ມັນນະລອຍ. ອັນນີ້ກໍຄືຫວາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອ່ອມໃສ່ຫວາຍ ອ່ອມຂຽດນ້ອຍໃສ່ຫວາຍ. ຢັນ ຝາໝໍ້ມາໃຫ້ມາມີນະລູກ ຝາໝໍ້. ຝາໝໍ້. ແກງເລີຍບັດນີ້ເຮົາກໍໄດ້ ເອົາຫວາຍລົງກໍເອົານີ້ໃສ່ ເຮົາຕຳເຂົ້າເບີເນາະ ໃສ່ຜັກອີເລີດ ແລ້ວກໍອາດຈະນາງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ຄືເບີຜັກອີເລີດນະທຸກຄົນ ແມ່ນເບີຈະນາງ ລົງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຊິມກ່ອນ. ແຊບຕາ. ແຊບເລີຍທຸກຄົນ ຜົງນ້ຳມັນທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕັກໄປກິນໄດ້ເລີຍບັດນີ້.
ติดแล้วบ่ เอาลืมเอากระโตกนะ
ผักเสื้อผักกระดาษนะทุกคนนะเย็นน้ำมันกัน อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนทุกคน ว้าว ค้างไว้นี่ก็ได้ฝาหมอมอยู่นี่ นอนเอากัน นี่ทุกคน อ้อมเขตทุกคน นี่ อ้อมหวายเสื้อเขตนะทุกคนเนาะแล้วก็มีผักมีหลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะ นี่กาคลิปนี้กาสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่ๆทุกคนทุกคนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำทำคลิปต่อๆไปเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาให้น้องนำเด้อ สนับสนุนน้องโดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีหรือสวัสดีนะคะบ๊ายบาย